หมายเลข17ของคุณทองคำประดุจชน สกุลการช่างสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1 ไป ขบวนฐานที่ 5 หมายเลข 30 นะครับ
10นะครับฐานที่5หจก ลันทลันเจริญนะครับนิสายห้วยนักเตะทีมชาติคุณนี่เพราะเป็นธรรมดาเด้สุมัญญานะครับ
โอเค ครับผมครับผมขอบคุณ
165 คะแนน ฐานจุดที่ 2 หมายเลข 3 ของนางสาวจุธามาศ จากค่ายเบิกฟ้านครแจ135 คะแนนเชิญครับ
อันจะเฝ้าดึงขึ้นเด้อท่านนั้นพญา
ตรงตอนนี้อยู่ซื้อวัดนะครับ
ตรงๆเด้อครับเด้อซี่ไว้ซี่ไว้ครับ
โอเค
ซี่ไว้
ดูครับดู
ซอยกันเบิ้งซอยกันหิเบิ้งเด้อซี่ไว้ กันเห็นกระบอกกันเด้อพี่น้องนะครับ
มีควันลากลงมาน้ำครับ ลงเร็วด้วยนะครับ
ตอนนี้
นาขึ้นไงนาขึ้น ตอนนี้มันกำลังสีไหลมาอยู่ซื้อวัดแล้วนะครับ
ปัดออกมาเด้อปูเด้อปัดออกมาครับให้มีลูกหลานมีความปลอดภัยนะครับ
แต่ว่ายังไม่ปลอดภัยปานไหน
ทางพุละทางไปบัตรคำพาพุละเอาพร้อม
ครับเจ้าของคำ
ความพร้อมอยู่ที่
ฐานที่ 5เอาอันพญาตีเหล็กลงตะกอน
ฮะ ช่องไหนนอกบ้านนี่
ละ
ฐานจุดที่4อ่ะขยับมานิดนึงขยับออกนะครับ ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่5เป็นบั้งไฟแสนของคุณ สุมัญญาภูริสายห้างหุ้นส่วนจำกัดทรัพย์เจริญพร้อมทั้งคุณจุธาพรโลภาสมอบหมายทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
สุมัญญาปุริสายนะครับนักกีฬาทีมชาติ
นักเตะทีมชาติไทยอดีตแล้วโอ้ไม่เป็นอดีตเนาะ
เดี๋ยวนี้อยู่
ปัจจุบันนะครับ
ลีกนะครับและก็อดีตนักเตะทีมชาติไทยนะครับเป็นคนเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรของเรานี่เองนะครับ
พญายขุนสอสมบูรณ์
ร้านพนมไพรการยางนะครับของเสียเต็มตอนโตเก่านี่บอกแม่นมาเป็นตอนบ่นี่
พ่อ
โอ้แม่น ความพร้อมเราจะจุดบั้งไฟแสนนะครับ ฐานที่ 1 ฐานที่ 2 ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่1หมายเลข70ร้านพนมไพรการยาง ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์3 2 1ไป
เป็นยังไงเนาะบังไฟท่านคุณนี่มันสิคือ
เมียบ้านเมียบ้านแล้วโค้งไปทั้งคนไพ่ ไปทั้งพุ่นเด้อบ้านพ่อใหญ่ขุนพุ่นสอทอดเต็ม คุณครูบุญหนา นะครับไปทั้งพุ่นละ ลูกไส้ลาวิศวกรต้า จำบ่ได้สนี่ รูปล้อรูปล้อ
ซื้อ อรุณสอสมบูรณ์เลยเนาะเสียต้า
โอ้ยนายเนาะ
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์นะครับ number ที่หนึ่งครับฐานจุดที่สอง
สูงก็ได้ ครับผม เดี๋ยวนะ
ชัดชัยชัดชัยเอาให้หมดแผงละ
ความพร้อม อยู่ที่ฐานที่สอง ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สอง บังเด้อบังเด้อ ความพร้อมมาที่ฐานที่สอง ว่าท่านเบิร์ดจูบัน
ท่านอาจารย์ ชัดชัยเอาให้มันเบิดเลยล่ะมันจะมากวนบักไฟใหญ่
เพราะว่า
จัดการเลย
ดูบรรยากาศคึกคักมากท่านผู้ชม
ยอมแล้วไม่บอ
ตื่นเต้น
ครับแม่ระบาดอาจารย์จัดการเลยบาดนะครับ ฐานจุดที่สองครับ
ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่สอง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สองหมายเลข41ของคุณสำราญเศรษฐศรี อรไทยเบิกฟ้าสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
ขออนุญาตนิดนึง ร่มของไวไวนี่ใช้ดีดีนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่มาร่มดีมากครับถ้ามีสักสามร่มจะดีมากนะครับไม่อื่นนะครับไวๆครับร่มสามครับผม
กำลังรอขึ้นฐาน
หัวหน้าควร ด้วยความเคารพ ให้เพิ่นประกาศแล้วสักคนจังช็อตจังกี้
ใช้บุคลากร
เราเฝ้าเราเฝ้า
ใช้ผู้คนยกติดตั้งอย่างเร่งด่วน
เราต่อ
ท่านเสด็จฟังซื้อแน่ฟังซื้อแน่ซื้อมาจากไหนนั่น
ให้ทันต่อ เวลาผู้ชมคึกคัก
ควร
มากมายเหลือเกินฐานที่5
Number 36นายสมพร
ฐานที่ 5ฝั่งนี้
วงไก่ พี่น้องกับพี่ทูนบ่
นะครับขออนุญาตนะครับอันที่สองว่าไงครับ เราจะปล่อยรถไฟฐาน
นะครับโกเกี่ยวกัน
เอา
นะครับความพร้อมไปอยู่ที่ฐานจุดที่4เป็นบั้งไฟแสนของคุณสมพรไกรวงศ์ของค่ายลูกสาวเจ้าพ่อเมืองแสน
ใช่ มาละเอียด
จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1 ไป
โอ้เสียงเฮ ขึ้นไปสวยงามมาก
ประชาสัมพันธ์นะครับพเยออดเดอร์เดินทางมาจาก
แต่ละทีม พอจุดปุ๊บ
บ้านกูกาสิงห์
บั้งต่อไปก็รีบ
ฐานที่สองไอ้เจ้าจับ
นำขึ้นสู่ฐานอย่างเร่งด่วนทันเวลาท่านผู้ชม
เตรียมได้เลยนะครับ มีประดับเด้อไอออด
ถ้าฐานตั้งเรียงรายกันอยู่เดี๋ยวนี้ต้องให้พร้อมเพื่อที่จะจุดในลำดับ
นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในช่วงที่บั้งไฟกำลังจะขึ้นฐานนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องนะครับที่มาชมการจุดบั้งไฟ
ตามคิวต่อไป ทีมงานก็ต้องพร้อมเพรียงกัน อย่างสุดยอดทีเดียว
นะครับแล้วก็พี่น้องทางบ้านนะครับที่รอชมบั้งไฟ10 ล้านนะครับบั้งไฟ10 ล้านครับบั้งแรกนะครับบั้งแรกเราจะจุดเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะครับ ครับ และก็บั้งที่2นะครับเราจะจุดเวลา 14 นาฬิกา ถึง 15 นาฬิกานะครับช่วงระหว่างนี้นะครับเวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3บั้งที่2นะครับบั้งแรกเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาช่วงนี้นะครับ
ขอบคุณครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณต้องบุตรศรีชาบริษัททีมทอมสันนะครับท่านเห็นกรรมการเรามาแต่เช้าเหงื่อไหลนะครับท่านเมตตาให้เรา เป็นช่วยกรรมการเป็นอาหารนะครับ 2,000 บาทครับ
เอาสุดๆแน่พี่น้อง ให้ท่านประธานท่านอาจารย์วิริชัยจำหน่อยเนี่ยครับ
ปัจจัยส่วนนี้นะครับจะโยงถึงกรรมการหน้าฐานโยงถึงกรรมการศูนย์คะแนนด้วยนะครับ
ไม่ แต่ว่าไปยังสั้นนะ ก่อนที่ท่านประธานจัดงาน
กันหนึ่งหาละ นสกัน
นี่เมงน้ำชัยตัวจริง
ส่วนบริเวณรอบนั้นก็ผู้ชมก็สามารถนั่งชมได้นะครับ
นี่มันเป็นเมงน้ำถุงเลย
ร
ไม่อย่าโฆษณาเลย
อบนอกนะครับมีผู้ชม
เรารู้ป่ะเนี่ย
นั่งชมกันอยู่อย่างหนาแน่นทีเดียวคึกคัก
โอ้โห
มากท่านผู้ชม
1,000 บาท ขอบคุณมากมายครับอย่างเช่นอะไรล่ะทุ่งโคลาชาแนลนะครับมาทุกปี เราจะของอย่างนั้นผมเห็นหลายๆนะครับท่านไปตัดต่อ
ครับ ขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่4นะครับหมายเลข17ของคุณทองคำนะครับสากลการช่าง137คะแนนฐานจุดที่5หมายเลข30ครับของคุณสุมัญญาพุทธิสายนะครับจากค่ายเทพ ฐานจุดที่4ฐานจุดที่4หมายเลข8นะครับ ของคุณสมพรจาก 97คะแนน
เอาโลลาชัดใช่เอาให้มันเหมือนแผงเลยล่ะ
ความพร้อมมาที่ฐานที่5ฐานที่4ครับหลบไปนะครับหลบไฟกันเด้อ
ไอ้ ยังหันหลังเขาให้บังไฟแหฐานที่หา หันหน้าเข้าสู่ไอ้
ความปลอดภัยของตัวเองนะครับความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ฐาน4ว่าไงครับฐาน4
โอเคแล้วครับ
บังไฟมือก่อนเอาบังไฟมือเข้าไปก่อน ความพร้อมมาที่ฐานที่5ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่5หมายเลข515ของคุณกัลยาณีวงศ์คำจันทร์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ ขอบคุณเด้อนายช่างใหญ่ ท่านสมพงษ์สิงหาชาลี
ถ่ายรูปเลยท่านผู้ชม
มาบัญชาการเลย บ่ต้องใส่ไฟฟ้าเอาหมอเพชร นายเฉลิมศรี เพชร สุวรรณ
คุณครูเฉลิมศรีไพสุวรรณ
เนี่ยก็กำลังแบกเข้าไปติด
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ตั้ง ฐานอย่างทันท่วงทีเวลาท่านผู้ชม
ความพร้อมมาที่ฐานที่ 1
ฐาน
พอ
ฐานที่
ที่สอง
จุดบั้งไฟ
2ว่าไง
ฐานที่
จบ
ครับ
สองลา
ลงครับลง
พนักงานก็จะ
ลบหันหน้าเข้าสู่ยังหันหลังเข้าสู่ไอ้หนุ่มผมทอง
หามบั้งไฟขึ้นฐานอย่างเร่งด่วนทีเดียวแล้วก็พร้อมที่จะจุด
ครับใจเย็นครับใจเย็นแต่ว่าต้องรอบต้องเรียบร้อยค่อยๆลงนะครับ
เพื่อความพร้อมแล้วก็ ในคิวถัดไปก็ไปเตรียมมัดดึง
หันลงได้ก็ลงมาล่ะเอ้ย
อย่าให้ลื่นนะครับเป็นกองทราย
บั้งไฟนะครับ
ท่านกำนันปานทองชัยฤทธิ์บอกว่าบ่ลงกับผู้เป็นอย่างเพราะพวกนี้มัน ชำนอง
เชิญคุณครูชัยนนท์ครับ
ชำนาญการแล้ว
เราก็ไม่สามารถเข้าไป
เชิญครับ
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่
ใกล้ฐานได้ต้องเฉพาะ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับ ตอนนี้ฐานที่หนึ่งกำลังเร่ง
1 หมายเลข 50ของคุณครูเฉลิมศรีไทยสุวรรณ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท เทพเวลาสร้างสรรค์3 2 1ไป เป็นจะได้หมอแบบ
ไปแต่แม่บุญเพ่งท่านบุญเพ่งชัยนิต
ระบบไฟฟ้าเมื่อคืนนี้ไฟก็ดับนะครับถ้ายังไงก็ให้
ท่านกำนัน
แก้ไขนะครับแก้ไขนะครับ
ท่านกำนันน้องยุนี่น้องบ่เนี่ยไฟเราอ่อนแล้วนะท่านผู้กองมันเปลี่ยนต่อไอ้
ขณะที่รอการแก้ไข
ฐานสองครับ
นะครับขอบคุณเอกนำชัยนะครับบอกว่าท่านสุริยา และก็อีกท่านหนึ่งผมหาข้อมูลไปเจอท่านให้มาแล้วนะครับ บอกว่าเป็นค่าอาหารแต่คุณเอกนำชัยบอกว่าเหลือค่าน้ำ เอกนำชัยให้ 1,000 บาทครับ
เอาสวดๆจังบาทเนี่ย อันเบิกฟ้านครแก นายสุรศักดิ์
ศรีหารุณ
ศรีหา
ถูกต้องนะครับ
เอาท่านอาจารย์อาจารย์
ศรีหารุณคนบ้านท่าสะอาดมีกำลังฉีดเอาเขื่อนโย รอแป๊บเดียวนะครับ มันเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับเราต้องดูแลช่วยกัน
ท่านไปฟัง
นะครับ ถ้าพร้อมนะครับให้ส่งสัญญาณนะครับฐานที่2บั้งไฟล้าน ของคุณสุรศักดิ์ศรีหารุณ เบิกฟ้านครแก นะครับเป็นผู้นำเข้า
ท่านอาจารย์เขาไปฟังหมอลำเขาเบิ่งอย่างนี้เขาเบิ่งหางเครื่องนี่ครับ
หลายๆท่าน ไม่
เป็นบั้งไฟล้านนะครับเป็นบั้งไฟล้านแจ้งให้ทราบเป็นบั้งไฟล้านบั้งที่สอง
เป็น
ฐานที่สองนะครับ
ครับผม
บั้งไฟล้านนะครับพี่น้องนะครับ
ฐานที่สามพร้อมกัน
อันมูนางอยู่ทั้งคู่นี่ไหม
ใจ มีญาติอยู่ประเทศออสเตรเลีย เห็นกันนะครับมาเห็นผมเพิ่นบอกว่าโอ้ยคือหอดบ้านครับ นะครับได้ยิน
นำ
นะครับของคุณสุรศักดิ์ศรีหารุณ นะครับหรือว่า อยู่ตลาดสดพนมไพรนะครับเสียเทพ นะครับเสียเทพคนละเทพนะครับสอทอเด้อ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟล้าน ฐานที่2หมายเลข38เบิกฟ้านครแก่สร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1ไป
กะติเอ้ยลาเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เป็นยังไงเนาะทั้งบ้านของที่ไหน
เบิ่ง เออ
สงสัย
ไปบ้านเจ้าของ
ไปทางนาผมดอนระคุ
มาแวนดอนละคูเด้อทักษะนี่คือเป้าหมายบรรณานะครับบรรทัดสะอาดพนมไพร นะครับคันดอนละคูสิยูซื้อฐานพอดีเลย นะครับพุทธแก่ดอนละคูสิยูซื้อนี่
อันนั้น
แม่นบ่
ไปแสนต่อได้เลยครับ
บังไฟแสนความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ 5
ฐานที่ 5 นะครับอาจารย์ขออนุญาตครับผม นายดานุพล ค่ายเทพนมนะครับฐานที่5 number 14 14 หรือ16 14ครับอาจารย์14นะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง ยายโยไม่เต่า
สุดยอด
ขออนุญาตนะครับเลขาอำขันบ่มีเรียกจะมาเรียกกันเขาหลีกทางเขา
ขออนุญาตท่านผู้กองนะครับ เด็กๆที่อยู่หน้าฐานนี่ให้เด็กออกมาหน่อยนะครับ
ด้วยความเคารพเด้อผู้ใด
ครับ
เด็กๆ
บังไฟล้านครับแจ้งเวลาบังไฟล้าน เบิกฟ้านครแจนะครับ
ต้องรดน้ำเลย
65 คะแนน
ครับ
แจ้งเวลาผู้ชนะจุดที่5หมายเลข15ของคุณปริญญานี เทพนมนะครับ260คะแนน ครับเชิญครับ
ไอ้ตัดผมสั้น บอกหลานผมเนี่ย
ขอเวลานิดนึงครับ ต้องขอขอบคุณช่อง YouTube จากสปป.ลาว น้องทิพย์ สาวลาวนะครับทิพย์สาวลาวทิพย์ Channel สนับสนุน บริษัทพนมไพร200 บาทครับจากสปป.ลาวนะครับ
โอเคครับ ต่อไป
กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วย
เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่5ฐานจุดที่5หมายเลข
โอ้คึกคักมากครับผู้ชม
514ของคุณดนุพลศรีชาเนตมอบหมายทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1 ไป
2 1ไป
ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังบั้งไฟ10 ล้านนะครับบั้งไฟ10 ล้านที่จะทำการจุดในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเป็นของนายแพทย์ณรงค์ชัยสังตานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษผู้อำนวยการโรงพยาบาล 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นบั้งไฟ10 ล้านบั้งแรกที่จะจุดในช่วงเช้าและก็บั้งไฟ10 ล้านบั้งที่2นะครับเราจะจุดเวลา 14 นาฬิกา ถึง 15 นาฬิกาครับของท่านสสจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนี่คือรายการบั้งไฟ10 ล้านครับเราจะจุด2ช่วงครับช่วงเช้าเป็นของนายแพทย์ณรงค์ชัย นะครับช่วงบ่ายเป็นของท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านเทพนมนะครับท่านอาจารย์ขออนุญาตนะครับ เอาว่างไว้สักก่อนเด้อเจ้านายเด้ออย่าเป่าดึงขึ้นเด้อให้โอกาสฐานที่สี่สักก่อน
ฐานที่สามล็อก
ฐานสามนั่น
ครับผมครับฐานที่สามล็อกคอยังครับ
นะครับ ล็อกข้อ ล็อกไปก่อนเด้อให้โอกาสสักก่อน
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่4นะครับเป็นบั้งไฟแสนหมายเลข
โอ้สุดยอดท่านผู้ชม พอ
25 ของคุณวราพรวิชัยวงศ์นะครับ
บั้งหนึ่งไปบั้งสองก็เตรียมพร้อม ทุกฐานนะพร้อมที่จะ
ฐานที่4 นะครับ ขณะนี้
จุดได้ทุก
สกล
คุณวราพรวิชัยวงศ์คงจะรอดูชมบั้งไฟของท่านอยู่นะครับ
เวลานะครับ รวดเร็วและทันเวลามาก
ฐานที่4ล็อกแล้วลงมาครับฐานที่4ล็อกคอแล้วลง มาเลยนะครับ
ลงมาพญาตีนเป็ด
อ้าวเอาลงซะ
ลงมาก่อนลงมาก่อนจะได้
ฐานที่3 ลงครับ
ลงมาสักก่อนครับลงมาสักก่อน
เราจะพูดทีละคนนะครับเพราะแบบวิทยุมันก็ฟังลำบากครับ เราจะพูดทีละคนนะครับ พี่เลี้ยงลง <laughs> ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่4หมายเลข25เป็นบั้งไฟแสนของคุณสากลการช่าง คุณวราพรวิชัยวงศ์เป็นเจ้าของบั้งไฟ ทุกที่ทุกแห่งปลอดภัย 3 2 1 ไป ว่าเสวาทุกหมู่ตะวันปลอดภัยไปแปลเล่าไปได้ทุกที่ทุกแห่งปลอดภัย
<laughs> โอเคผู้ชมมืดมาเลยขวัน
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ ฐานที่หนึ่งนะครับ number 50ครับ
รับทราบครับขอบคุณครับ
ขณะนี้เวลา
ท่านเฉลิมศรี
10 นาฬิกา
ไพสุวรรณนะครับค่ายเทพเวลา
ขณะนี้เวลา 10:17 นาทีนะครับเราจุดบั้งไฟไปแล้ว70บั้งนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว70บั้ง นะเหลืออีก200กว่าๆนะครับ